สวัสดีจ้า มาออกกำลังกายกันจ้า วันนี้ก็ทำความสะอาดรั้วสวนนะคะ ที่บ้านสวนสวีเดนจ้า อากาศวันนี้ ร้อนเป็นพิเศษร้อนที่สุด เท่าที่ รับอากาศร้อนมาในปีนี้นะคะ ในสวนนู่นคือ เอ่อร้อนแบบหายใจไม่ทันเลย เพราะว่า เราชินกับเมืองหนาวค่ะ ชินกับเมืองหนาวพอแสงแดดมานี่แบบว่า คือเสียงเสียงเปลี่ยนเหมือนกับว่าเป็นหวัดแดดน่ะ หวัดแดดนะคะไม่ใช่หวัด แดก <laughs> เจ้าขี้เหร่ก็นอนอยู่ใต้พุ่มไม้เหมือนเดิมนะคะ หอมก็เลือกทำงานในร่มค่ะ ก็อีก วันสองวันนี่แหละ ลูกหลานเขาจะมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมเยือนตาเขาจะลูกหลานคุณย่าลูกๆหลานๆน่าจะมาครบนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำความสะอาด รั้วสวนไปด้วย แล้วก็นำผลงานมาลงคลิปด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่มีคลิปมาลงให้พี่น้องชมค่ะ อ่า วันนี้เราใช้เครื่อง ตัดสองอันเลยนะคะพ่อบ้านดูแลให้เรียบร้อยค่ะ เรื่องเอ็นเรื่องยืด โอ้โห แล้วก็ ทำมาเยอะแล้วค่ะ ด้านในนู้นนะคะ ตรงแปลงหน่อไม้ฝรั่ง แล้วต่อตรงนี้ก็เราจะ มาดูแลใต้ต้น เฟรียเดอนะคะ ดอกไม้ที่ทำน้ำหวานค่ะ เพราะว่าถึงช่วง ฤดูเขาเบ่งบานน่ะ มันจะเป็นช่วงฤดูฝน ไม่งั้นก็จะ หญ้าก็จะปกคลุมเยอะ เราก็จะเก็บภาพ ลำบากนะคะ อยากจะมีจุดรีวิวต่างๆ มาให้พี่น้องได้ชมค่ะ อันนี้ก็ทำงานไปเยอะแล้วค่ะ คิดว่าเออเดี๋ยวเปิดคลิปดีกว่า จะได้มีผลงานมาฝากกันด้วยค่ะ ก็เลยถือโอกาสมายืนพูดยืนคุยด้วย เหนื่อยอยู่ค่ะ วันนี้เหนื่อยอยู่ เพราะว่าอากาศมันมันเป็นแบบนี้นะคะ แบบหายใจหอบหอบ <laughs> อากาศมัน มัน ปวนเปรเป็นอย่างมากนะ ที่นี่จะ ต้องร่างกายแข็งแรงต้องทนได้ เดี๋ยวไปแอบดูเจ้ากินเหลนอนอยู่ในซุ้มของเขานอนท่าแปลกมาก โอ้โห นอนเอาขาพิงหินพี่น้อง หลับนั่นน่ะ โถ คงจะร้อน แล้วกิ่งของ ดอกหยาดน้ำผึ้งก็มาชนตรงหัวพอดี เดี๋ยวต้องแต่งที่ให้ใหม่ เขาไม่ชอบร้อนจ้ะ ขี้เหร่ หูตั้งหูตั้งหางหางกระดิกหางกระดิก ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวแม่จะแต่งซุ้มให้ใหม่ โอ้ดูอายน้องฟ้าใสชิ ฟ้าใส แมวน้องแมวฝาแฝดของหนูอะ น้องยืนบนเก้าอี้ แอบดูอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าชื่อฟ้าใส เป็นสาว ว่าจะให้คิเลจีบสักหน่อย ที่แท้น้องก็เป็นผู้ชาย ชื่อฟ้าใส สีเดียวพันเดียวกันเลย แมวเหมียวของคุณพี่ตุ๋ยธัญลักษณ์คชรัตน์ โอ้น่าสงสารจริง เมื่อคืนนี้ไปนอนด้วยนะกลางคืนหนาวมากพี่น้องจ๋าแล้วกลางวันก็เป็นแบบเนี้ย ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่คือน็อก ได้ง่ายๆเลยจ้ะ เสียงนก อืมป่ะแม่ทำงานก่อน วันนี้คิวยาวเลยค่ะงานในสวนนะคะ นี่เขียวชอุ่มพุ่มสวัย สวนเปี่ยมสุขนี่ไงจ๊ะพี่น้องจ๋า ยังไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะตอนนี้ยังใช้ไม้เซลฟี่อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะตั้ง ที่ทำงานต่างๆให้พี่น้องชมไปก่อน ตอนนี้อากาศเริ่มมืดนะคะ มีเมฆหนาแล้วก็มีลมค่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกเพราะว่าคุณย่ากับคุณเลมโบ้ คุยกันอยู่ว่าวันนี้ฝนจะตกแต่ ไม่แน่ใจว่าจะตกตอนไหนนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำหลายจุดอยู่ค่ะ วันนี้จะ ตัดหญ้าริมบ่อปลาด้วยนะ เออลูกหลานมาเขาก็จะได้ เห็นปลาเห็นบรรยากาศ สวยๆในสวนนะจ๊ะ อ่า แล้วก็จะไปดูอ่า เอต้นดอกไม้สีเหลืองนะคะ ต้นยีนค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะทำคลิปต่อได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนที่ทำแล้วให้ชมก่อนนะคะ วันนี้เริ่มแรกก็มา ตัดหญ้าริมแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็เนี่ยขึ้นมาตะปุตะปิแล้วก็มาตัดเอาเรื่อยนะคะเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ขึ้นมา ก็มาตัดหญ้าด้านริมนี้นะคะ ก็ เขาก็ดันดินขึ้นมาเรื่อยนะแล้วก็ แล้วก็ตัดต้นที่ กินได้เอาไป ใส่ตู้ไว้จ้ะนี่นะคะแล้วก็ ตัดหญ้านี้จ้ะ คอแห้งมีความรู้สึกว่า คอแห้งดื่มน้ำก็ไม่ชุ่มจ้ะ และเจ้าขี้เหร่ก็ยังนอนอยู่นะคะแล้วก็มาตัดหญ้าตรง ริมทางนี้นะคะ เผื่อ ลูกหลานเข้ามาสวนเขาจะได้ เดินตามจุด ที่เราทำเอาไว้นะคะแล้วก็ พอทำเสร็จนะ ตรงนี้เจ้าขี้เหร่วิ่งไปยืนอยู่บนโขดหินมีความสุขจ้ะ ก่อนที่เขาจะไปนอน นี่ก็เราก็จะได้เอาไว้ลาก เศษนู่นเศษนี่มาโยนในกองไม้ที่เราทิ้งตรงนี้นะคะ นี่จ้ะกองเศษต่างๆนะคะ ก็จะเผาในช่วงฤดูหนาวนะคะ จ้ะมุมนี้ก็เป็นมุมที่สบายตาสบายใจอีกเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้แหลมๆนี่ก็ตั้งใจว่าจะเอาออก แล้วออกนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวดอกเฟรียเดอร์ บานมาเราก็จะได้มีจุดรีวิวค่ะปีที่แล้วนี่รกมาก แล้วก็เก็บกลางฝนด้วยนะคะ เก็บตอนฝนตกใส่เสื้อ คลุมสีเหลืองใส่งอบนะคะเก็บดอกเฟรียเดอร์นะคะ ปีที่แล้วนะแล้วก็รกไปหมดเราไม่ได้ตัดตรงนี้นะ ปีนี้ทำสะอาดเลย ก็ ดงผักชีล้อมนั่นแหละค่ะ นะคะเดินออกมาทะลุสวนเตรียมสุขนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องกวางก็เดินค่ะเดี๋ยวเขามากิน ยอดสะเดาฝรั่งนะคะนี่คือสะเดาฝรั่งนะ เขาจะกินต้นเตี้ยๆเนี่ยปีนี้มันรกยังไม่ได้ตัดเขาเลยยังไม่มากินนะคะสะเดาฝรั่งหรือว่ายอดอาร์ตนะคะ ขมขม เขาจะเอาไป แกงแทนขี้เหล็กนะคะ ลวก จิ้มพึงจิ้มพริกได้ก็คือก็มันขมอ่ะเหมือนสะเดานั่นแหละ ยอดอัด แกงแทนขี้เหล็กก็คือเหมือนเลยค่ะหอมก็ยังเก็บไว้อยู่นะในตู้ตู้แช่แต่ว่าปีนี้ก็จะพาเก็บอยู่เพราะว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่มาทะลุเอาสวนเปี่ยมสุข แล้วก็เดี๋ยวเจ้าขี้เลเขาก็ มายืนอยู่ตามโขดหินอย่างเงี้ยค่ะนะเผื่อลูกหลานมาเขามานั่งรีวิวเขาเนาะเพราะว่า เขามาเก็บภาพ ลงอินสตาแกรมเขาน่ะทุกปีจ้ะเนี่ย น้องนโม น้องโนรากับออรอนมาก็จะได้มีที่นั่งมีจุดรีวิวปีนี้จัดไว้รอสวยเลย ก็มาทะลุเอาสวนเปี่ยมสุขนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องธนัตตาวงใจนะ หรือว่าน้องตายนะเจ้าน้องสาวต่างบ้าน ไปใช้ชีวิตอยู่ทางอเมริกาเธอช่วยตั้งชื่อให้นะคะ ว่าปีเจ้าอันนี้เป็นสะพานเปี่ยมสุขเนอะ <laughs> มันเป็นสะพานเปี่ยมสุขอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่มันสวนเปี่ยมสุขด้วยเนาะ นี่โอ้โหดู ผักกูดเขียวเลยนะคะพอหญ้าที่เรามาตัดเริ่ม ตายไป นี่นะตั้งใจว่า เดี๋ยวจะไป ดูแลอ่า ต้นยีนนะคะ เพราะว่า อ่าในช่วงที่เขาบาน เต็มที่นะเขาจะมีแข่งแรลลี่กัน อ่ารถ ปีก่อนนู้นนะคะรถเข้ามาเหยียบทับเหมือนกันเพราะว่าเขาก็คิดว่าเป็นแค่ อ่าต้นไม้ป่าอะไรเงี้ยค่ะปีนี้เราจะดูแลเอาไว้ให้มันสวยงามให้เขาชื่นชมมากกว่าที่จะ อ่าคนที่จะมาดูแรลลี่เขาจะมาเหยียบย่ำนะคะ แล้วก็ทางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเดินกันค่ะคนที่เขาเดินมาจากภูเขา ถ้าในช่วงที่เขาแข่งแรลลี่กันนะ คนเต็มค่ะรถจอดเต็มนะคะแล้วก็สองปีมีครั้งหนึ่งนะปีนี้เขาเริ่มแล้วค่ะเริ่ม พูดกันถึงแรลลี่แล้วค่ะแล้วทุกคนก็จะเดินผ่านตรงนี้นะคะ เดินผ่านตรงนี้หิ้วถังน้ำหิ้วอะไรไปเขาตื่นเต้นมากเดินลัดไปตรงนี้จ้ะ เดินลัดออกไปตรงนี้แล้วก็ เว้นไปตรงนู่นไปทางบ้านคุณมาดิเลนนู่นนะคะเพราะว่าตรงตรงทางที่ด้านขวานี่มันแคบค่ะรถแรลลี่วิ่งมามันอันตราย เราก็ถือว่าทำทางเลี่ยงไว้ให้ คน ที่เขาจะมาดู แข่งแรลลี่นั่นแหละ อ่าก็ถือว่าได้กุศลนะเพราะว่า ถ้าเกิดรถเฉี่ยวรถชนมา เขาก็ได้รับอันตรายเนาะเราก็คิดดีเอาพอสองปีที่แล้วนี่หอมก็เกือบโดนแต่ปีนี้ จะ ระวังตัวให้มากที่สุด <laughs> ปีที่แล้วรถ เฉมาใส่นะ ทั้งๆที่อยู่ในจุดไกลนะ เจ้าขี้เหร่ นี่ยังนอนอยู่นี่จ้ะ ขี้เหร่ โหลูกเอ้ย หมดสภาพเลยนะเราเนี่ย อ่า อ่ะกลับลำกลับลำค่ะ ถ้าฝนฟ้าตกนะคะ ก็ตกไป ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดต ให้พี่น้องได้ชมในจุดที่เราจะ ทำในจุดต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยไปในขั้นตอนหนึ่งจ้า ตอนนี้มายืนอยู่ตรงดง ต้นยีนแล้วนะคะ ต้นนี้คือต้นดั้งเดิมเขานะ หอมก็จะเอาออก เพราะว่าเขาแก่แล้ว แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยนะ นี่ค่ะ เพราะว่าเม็ดแก่เขาร่วงหล่น อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะ เอาอุปกรณ์อะไรต่างๆเอามาวางไว้แล้วค่ะ ก็เลยกลับไปเอา โทรศัพท์ นี่ต้นนี้ก็ตายนะคะ อันนี้เป็นดง สะเดาฝรั่งนะคะ เป็นร้อยๆต้นอะ หลายหลายร้อยต้นนะ เนี่ยสะเดาฝรั่งนี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ แนวเสาไฟฟ้านี้แล้วก็ ด้านนู้น นี่ต้นเล็กๆอะไรพวกนี้มาเต็มนะคะสะเดาฝรั่ง นะคะ ยอดกำลังอ่อนๆเดี๋ยวกวางเข้ามากิน เราก็จะมีแนวนี้นะคะแถวนี้ ทำความสะอาดป่าเอาไว้นะเนี่ยเห็นไหมกองเศษนะคะ เพื่อที่จะเก็บสะเดาฝรั่งรีวิว ทุกๆปีเลยนะคะ อากาศพุบๆโผล่ๆค่ะแล้วดูค่ะแสงตรงนี้จะแบบว่ามหัศจรรย์มากเมื่อกี้อากาศดูมืดๆแสงสวยมากนะคะตรงนี้จะสวนเปี่ยมสุขจ้ะดู เดี๋ยวเราจะ ดูแลนี่แหละ เนี่ยพยายามที่จะเอา กิ่งมงกิ่งไม้มา อ่ามาโน้มเขานะเพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วมีรถมาจอด ดูที่เขาแข่งเรลลี่เขาซุกหัว รถมาชน อ่า เพราะมันมันเหมือนกับไม่ใช่บ้านคนไงมันเป็นเหมือนกับ สวนว่างเปล่าเพราะมันห่างบ้านหน่อยนะคะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้มีจุดรีวิวตรงนี้นะคะ อันดับแรกก็คือต้นนี้ต้องหายไปค่ะ อีกหน่อยสะพรั่งค่ะ น้องปทุมทิพย์สายหวานบอกรอรอพี่โอ้โห ดอกไม้สีเหลืองนี่คือต้องรอแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็น้อง หนูพ่วงวงอุปะนะคะ บอกว่าโอ้โหพี่สีเหลืองนี่แบบว่ามีพลังมาก เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ มีวิวตรงนี้นะคะ วิวตรงนี้คือ ถ่ายแสงอาทิตย์ด้วยแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะ ในทุกๆปีจ้ะ ปีนี้ก็เอาซะหน่อยนะ ไปเดี๋ยวทำงานสักนิดนึงนะคะ ตัดออกแล้วนะคะ ต้นแห้ง ต้นต้นใหญ่นั่นสรุปแล้วคือแกนด้านกลางเขาเป็นสีน้ำตาล เขาใกล้จะตายแล้วด้วยจ้ะเราก็เอาออกนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ตัดหญ้าด้านล่างนิดนึงนะ เพราะมันมีตำแยฝรั่งด้วยจ้ะ ส่งผลงานนะคะ สะอาดสะอ้านเอี่ยมตาขึ้นเยอะมากเลยจ้ะ ตัดต้นแก่ออกนะคะ ตัดยุงตัดหญ้า แล้วก็เอาแขนง ที่มันแห้งมันอะไรออกนะคะ มองเห็นเด่นชัดเลยค่ะทีนี้ รอให้เขาเบ่งบานเหลืองกระจายนะคะ เราจะมีมุมนี้นะ โมเมนต์นี้คือ ส่องเหลืองๆแล้วก็จะมองเห็น ดอกลูพีนของเรา ทางหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือมองเห็น ยอดดอกลูพินเขียวๆอยู่ตรงนู้นนะคะ แสงแดดดีนะคะ เนี่ยดูค่ะ นี่ขนาดบานมาแค่ช่อเดียวนะคะ ต้นเดียวช่อเดียวนะ เนี่ย ต้นใหญ่ อันนี้ก็คือแต่งเขานะ เหลือกิ่งสองกิ่งนะคะ ด้านล่างโน้น เอาออกหมดเลยค่ะ ลิออกหมดเลยนะคะ แห้งๆเหี่ยวๆ อุปกรณ์การทำสวนแขวนเต็มเลยจ้ะ แล้วพระอาทิตย์ตรงนี้คือมหัศจรรย์มาก มุมนี้นะคะ เออ <laughs> ภูมิใจภูมิใจ วันนี้ก็คือทำงานในสวนเหนื่อยๆเนาะ ร้อนๆ แล้วก็มาทำงานในร่ม ร่มเงาของไม้ใหญ่จ้ะ สงบร่มเย็นเป็นสุขเป็นเรื่องจริงนะคะ เหนื่อยๆมาก็พึ่งธรรมชาติพี่น้อง เราสร้างทุกอย่างเอาไว้เป็นจุดรีวิวนะคะ ก็มีหลายๆท่านที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ ทั้งกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งติดตาม เพิ่งชมคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้นำผลงานใหม่ๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆ อ้าว นู่น พี่น้อง โอ้ย ตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ย นี่แหละ อยู่กับเขานี่แหละ โอ้โห แม่ทำงานหนูไม่ตื่นเลย แม่ปิดคลิปหนูมาเลย เห็นไหมคะ ก็คือทำทางไว้ให้เขาเดิน เขามีความสุขนะคะ ทั้งคนเดินนะ อ่า ทั้งคนเดิน ทั้ง ทั้งคุณลุงเพื่อนบ้าน เดินมาเอาผักเราเดินมาส่ง นะคะ แล้วก็ อ่า ให้ผู้คนที่เขาเดินไปชมแรลลี่ตามที่บอกไว้นะคะ แล้วก็สัตว์ป่าด้วยนะคะ น้องกวางเขามากินหญ้า กินดอกไฟเออร์วีดทุกปีจ้ะ นี่แหละ สร้างสิ่งดีงาม <laughs> อ่า โอ้ย ความสุข ความสุขมากๆเลยค่ะ เนี่ย หายเหนื่อยหายเพลียจริงๆพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตของคนเมืองหนาวนะคะ พอได้กระทบแสงแดดแล้วก็มันมีเรี่ยวมีแรงพี่น้อง แต่วันนี้ <laughs> หมดแรง หมดแรงข้าวต้ม ขมปากขมคอด้วยนะพี่น้อง ไม่แน่ใจว่า จะเป็นหวัดแดดหรือเปล่า <laughs> ดอเด็กนะ ไม่ใช่กอไก่ <laughs> ไหนลูก F เอฟ ซี ถามหา คิเล หันมาแล้ว <laughs> นอนหลับแบบว่าเพลียแดดเขานะจ๊ะ อืม ทีนี้ก็ หอมก็คงจะ คงไม่ทำต่อแล้วนะในในสวนเพราะว่า รู้สึกหิวแล้วค่ะ <laughs> หิวแล้ว นี่ก็คงจะมืดค่ำแล้วแต่ว่า ไม่ได้เอาโทรศัพท์ที่ดูนาฬิ นาฬิกามาเดี๋ยวเดินเข้าสวนเดินเข้าสวน โอ้โห นี่ค่ะแล้วก็ช่วงใบเมเปิลเขาเปลี่ยนสีนะคะนี่นะ เราเก็บเขาไว้ค่ะเมเปิลหรือว่าใบเลินนะคะ หรือผักกลุ่มที่คนไทยพาเรียกนะ เนี่ยเขาก็จะ ห้อยระยะมา ทุกจุดเราสร้างไว้เป็นจุดรีวิวจ้ะ นี่ก็เดี๋ยวลูกหลานมาเขาก็จะได้มีโม โมเมนต์นั่งเก็บภาพถ่ายรูป มันมีความสุขจ้ะพี่น้อง ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขอย่าทำค่ะ ทำอะไรที่มันมีความสุขแล้วก็มันมีประโยชน์ให้กับหลายๆคน ควรทำค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ เดี๋ยวไปหาลูกชายก่อนลูกชายนั่งอยู่นู่น เดี๋ยวตามตาม <laughs> ตามลูกตามลูกชายก่อนนะคะ อืมดูสิ สะพานเปี่ยมสุขอยู่บนสวนสร้างสุข เอี่ยมตาเอี่ยมใจ เข้ามา มาเร็วลูก ไปเข้าบ้านเถอะพ่อรออยู่ประตูไหนคะ ประตูไหนก็สะอาดหมดเลยวันนี้ นี่ค่ะ ประตูนี้ก็สะอาดนะคะนั่นที่เป็นพุ่มๆนั่นก็คือ อ่า ต้นอัดหรือว่าต้นสะเดาฝรั่งแหละ เนี่ยทั้งนั้นเลยโอ้อันนั้นยอดยาวแล้วค่ะเนี่ย ยอดยาวแล้วค่ะ เก็บก็เก็บได้นะคะ แต่ยังไม่เก็บค่ะ โอ้ยมีความสุขแท้ ต้นผักผักบุ้งฝรั่ง <laughs> คือ ก็พยายามตัดเขาออกนะคะตัดเขาออกไม่ให้เขารกลามมาเยอะเนี่ยแบบนี้ค่ะ นี่ก็มาแต่งสวนให้เจ้าขี้เหร่แล้วนะคะ ผักบุ้งฝรั่งมันเยอะไปเราก็เด็ดออกจ้ะ โอ้ย ชื่นใจชื่นใจเข้าประตูลับแลละ แล้วก็ช่วงนี้ก็ แสงแดดแบบมหัศจรรย์มากพี่น้องมุมไหนก็สวยไปหมดจ้ะ เอามาเร็วๆลูกมาปิดคลิปเร็วๆเข้า ขี้เหร่มาแล้วฟ้าใส ฝาแฝดของหนู ฟ้าใสดูอยู่เขาบอก คุณพี่ตุ๋ยธัญลักษณ์โคชรัตน์บอกว่ามองกันใหญ่เลย โอ้โห รักแม่ครับรักแม่ครับปะเข้าบ้านไปลูกปะ เออปะโอ้ปะ กัวอินกัวอิน อ่ะวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งอ้าว โอ้โห ขายหน้าขายตาแม่แท้ แทนที่จะวิ่งเข้าสวน ปะเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวต้องเอาเขาเข้าบ้านเพราะว่าถ้าลืมปิดประตูเดี๋ยวน้องกวางมา <laughs> เล่นผักเราหมดอ่า สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับขี้เหร่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ